เป็นอะไรทองหยอด ฮะ เป็นอะไรฮะ เป็นอะไรฮะ ฮะ โคล่า ไอหยอดเป็นอะไรโคล่าหืม หืม ทองหยอดเป็นอะไรฮะ เอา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  เอาเอาเอา เป็นอะไรเป็นอะไรลูกเป็นอะไรฮะ หืม โคล่าไอหยอดเป็นอะไรฮะ ล่าถามไอหยอดด้วยหยอดเป็นอะไร หืม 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 เล่นกายกรรมเนี่ยหืม เฮ้ย เอาเอาเอา เอาเอา เอา หืม หืม เป็นไรลูกเป็นไรหืม เป็นไรเป็นไรเอาเอา ทองหยอดครับ ทองหยอดครับ ทองหยอดหายคันแล้วแม่นบ่ ทองหยอด ทองหยอดทองหยอดทองหยอดเอ๊ะ เอ๊ะ โห เอากินน้ำ กินน้ำหมดโอ่งเลยไหม ฮะ ทองหยอดกินน้ำหมดโอ่งเลยไหม ฮะ ฮะ อุ้ยอุ้ย กินน้ำหมดโอ่งเลยอะ เอ้า อุ้ยกินน้ำหมดโอ่งเลย กินน้ำหมดโอ่งเลยไหมกินเยอะแท้หืม หืมอืม